โอ้ไม่ทันใจลูกไม่ทันใจ อือหือ
ปล่อยมือเบาๆเดี๋ยวมือไม่ไอ้นั่นนะ
นี่ไม่ได้ประคองเขาไว้ เดี๋ยวลูกโอ้แม่มันกระชากอ่ะดึงเหมือนนมเหมือนเด็กดูดอ่ะ
มันเป็นของแม่มันอย่างนี้เลยเวลามันดูด
โน่นโน่นอ่ะอ่ะค่อยๆดูดค่อยๆดูดค่อยๆดูด มันเก่งนะ
เสียงจวบจวบเลย
ไอ้อ่อนกินไม่พอใจมันมุดขึ้น
จวบจวบจวบเลย
มันไม่พอใจ
อืมมันเก่งเออ
คือวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเอาตลับเมตรเนี่ยวัดตรงเนี้ยหน้าอกมันอ่ะ พอ
หน้ายูสามสิบโลได้เลยพ่อมึง
ไม่ใช่ได้กี่เซน
พ่อมึง
ถ้าได้กี่เซนแสดงว่าน้ำหนักมันกี่โล
แล้วให้กินนม
ถ้าได้สามสิบก็คือน้ำหนักมันสามสิบโล
วันละสามลิตร อื้อหือหมดแล้ว ไม่พอไม่พอ
ไม่พอไม่พอ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยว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  เดี๋ยวดิใจเย็น
จับมันต้องจับคางไม่
ไม่ทันใจ
เออ
จับคางด้วย
ทันใจ <laughs>
อย่างก็ตัวแพะเลย
ฮัลโหลเราอยู่ด้วยกันเนาะ
แพ้เขาว่ากินอย่างนี้แน่
อย่างก็แพะเลยอะอ่อน
อืม
ดูด
อยากเข้าเฟรมเหรอ
ดูดคอโก่งเลยหนูมีอีกปะล่ะเดี๋ยวให้น้องอีก
ดูดหิว
พอพอเขาบอกให้กิน
ให้ลูก
มันกินหลายท้องใหม่
ทีน้อย
ไม่ใช่นมแม่มัน
อือหือ
มันอืด
พอพอแบ่งพ่อมั้ง
ไอ้แสนรักมันยังไม่ให้อุ้มอย่างนี้กอดอย่างนี้เลยอะ
เดี๋ยวนี้
แสนรักตัวใหญ่กว่านี้เนาะออกเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาอันนั้นมันไอ้หวาย
ใจเย็น แม่ไม่ให้กินนมแม่เตะหนู
<laughs>
เลวจริงๆเดี๋ยวพ่อจะจัดการมันตอนเช้า
ลูกขายังก็นางงามเลย
เม็ดแล้วพ่อ
พอพอกินเยอะ เดี๋ยวอืด
มัน นี่มันได้กี่ออนเองนะลูก
อ๋อเขาไม่ให้กินเยอะ
พอพอก่อนพอก่อน
หมอก็บอกมาเขาไม่ให้กินเยอะ
หนอ ไม่พาพ่อไป
ให้มันกินบ่อยๆแต่ให้มันกินเยอะหมอให้มันกิน
พอแล้วลูกพอละพอละพอละ พอละพอละ
นอนนอนนอนเต้ง
น้อยกินบ่อย
เต้งลงเต้งลง
เต้งพอก่อนพอก่อนเต้ง
เต้งลง เต้งลงลูก
นี่
ท้องยังไม่ใหญ่เลยออน
เพียง
ๆอืมอย่างนั้นแหละ
ก็ออนก็แอนดูจิ๋มที่ฉี่มั่งยังน้องฉี่ไหมเนี่ย
ด
ฉี่แล้ว
ี
หรือ
ฉี่กินไปแล้ว
แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยฝาก ลูกวัวตัวนี้ด้วยนะให้เลี้ยงง่ายนะ อ่ะเย็บ
เก่งจังเลย เต้งลงเต้งลงมาเต้งลงมา
อืม
เต้งลงมาลูก
ให้ปลดทุกข์ปลดโศกนะให้ไม่ไม่เจ็บไม่ไข้นะ
เต้งลง
มองไกลๆยังกับหมาแข็ง
แม่พระธรณีนะ
ถ้าขาไม่สั่น ถ้ากดลงอะไรลงนี่แข็ง